ข่าวช่องเวนเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่แจ๊ะแซะทุกทีมครับกลับมากันอีกครั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องคุณผู้ชมฮะมาพร้อมกับข่าวสารเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมข่าวแรก Headline News ฮากเร็คคอร์ดออกเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าวอนผีแดงคุณผู้ชมฮะล่าสุดมีการประกาศจากเฮียฮาร์กนะครับเจ้าของค่ายเพลงฮากเร็คคอร์ดโปรเจกต์เพลงใหม่ล่าสุดเอาไว้เต้นช่วงปีใหม่ครับมีชื่อเพลงว่าวอนผีแดงพร้อมกับมีการปล่อย demo เล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมฮะถ้าทุกคนพร้อมลองไปฟังเพลงนี้ครับวอนผีแดงฮะ
เกิดมาเป็นทีเป็นทีมกรีฑาชอบวิ่งจังนาแต่กองหน้าไม่ยิงไปเล่นยูฟาจมด้วยถูกเดือนเล่นแพ้บอลมาแต่ชนะเชลซีก็ผมสงสัยกองหลังไม่ใช่ชอบเอาแบ็กซ้ายเล่นกองหลังแบบนี้กองกลางยิงเยอะกองหน้ายิงเสียเป็นตัวอย่างเฮียโดนคาบานีว่านักเตะผมเยอะแต่โค้ชผมน้อยแก้เกมบ่อยๆไม่ได้ผลสักทีหอยรุ่นกับเมาซื้อมาอย่างแพงแต่เล่นอย่างเฮียผมละเพียจังเลยพี่ชายของผม
เฮ้ย
เขาชื่อเกมเอง
ว่าไง
เขาไปโคเรียแต่เหมือนไปหนังเลียพี่ชายอีกคนเขาชื่อพี่เบล
เฮ้ย
เกิดมาจากบอลแต่หลังๆไปมวย
อันนี้คือจบแล้ว
จบแล้ว
ซิงเกิลนี้อันนี้คือฮาเลย
เปิดช่วงปีใหม่
เฮ้ยสนุกว่ะเฮ้ยมึงตลกเดี๋ยวลองนั่งอ่านข่าวดูดิ
เฮ้ย
ไหนลองดิลองดิเฮียมึงมึงแม่งฮาว่ะลองดูไอ้เฮียมึงฮากูชอบอ่ะ
เฮ้ย เฮียกูต้องเริ่มยังไงวะเนี่ยพี่เมื่อกี้นะฮะเป็นซิงเกิลของแฟนผีเอาไว้เต้นโจ๊ะโจ๊ะกันช่วงปีใหม่แต่ข่าวเนี่ยมันยังไม่จบล่าสุดครับมีข่าวเดือดนะฮะเด็กเทคโนเรือใบโดนสี่สถาบันดังเนี่ยรุมกระทืบรุมกระทืบหลังตะโกนว่าอะไรตะโกนว่ากากโว้ยในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเฮ้ยเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงฮะไปฟังกันมีรายงานจากเดอะมินนะฮะเดอะมินเหลอนะฮะระบุว่ามีเหตุการณ์เด็กนักเรียนเทคโนเรือใบเนี่ยโดนรุมกระทืบปางตายคาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือย่านเมืองแมนเชสเตอร์โดยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังอย่างเป็นคู่แข่งของปอประทีปนะฮะชื่อร้านว่าปอกระดัน ร้านชื่อเด็ดนะฮะที่เด็กช่างเนี่ยรวมตัวกันมากที่สุดเล่าเหตุการณ์ว่ามันมีเด็กเทคโนเรือใบเข้ามาร้านสี่คนขณะที่ในร้านเนี่ยมีเด็กเทคโนยูไนเต็ดและเทคโนสิงห์บูรวมถึงเทคโนปืนโตด้วยนั่งกินหลากหลายคนเลยแล้วเด็กเทคโนเรือใบเนี่ยเกิดทะเลาะกันเรื่องสั่งก๋วยเตี๋ยวกี่ชามคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ไอ้หนูมาหน่อย
เดี๋ยวเป็นเจ้าของร้านให้เอาไอ้หนูเอากี่ชามมากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านป้าเนี่ยเอากี่ชาม
เอาหนึ่งเว้ย
หนึ่งชามเหรอ
หนึ่งศูนย์
จังหวะนั้นนั้นที่ฉันบอกเลยว่าเทคโนปืนโตเนี่ยเริ่มมองแล้วจากนั้นนะไอ้คนที่
เฮ้ย เอาอีกชามเพื่อน
เอาสามเว้ย
เฮ้ยสามชามเหรอ
แม่งสามศูนย์ไอ้สัตว์เลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮีย
เย็นแม่เอ้ยแพ้มันมาไอ้สัตว์เลย
ตีนักมวยด้วยเฮีย
เฮ้ยไปคุยอ่ะ
เฮ้ยมีอีก situation หนึ่งนี่หว่า
เฮ้ยมึงเอากี่ชาม
สองเว้ย
เฮ้ยสองชามหวะ
สองศูนย์สองศูนย์เว้ย
สองศูนย์ไอ้สัตว์
เฮียสำนักข่าวเฮียเนี่ย
ไปเออ
จังหวะนั้นนะบอกเลยว่าเทคโนสิงห์บูนี่ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วแต่ว่ายังกั้นใจไว้ได้แต่จุดระเบิดอารมณ์มันอยู่ตรงนี้คือเด็กเสิร์ฟถามว่ากากหมูไหมครับแล้ว
กากเว้ย
เอ้ยแล้วเหมือนว่าระยะถามเนี่ยมันไกลมันไม่ได้ยินไงเลยถามไปว่ามึงพูดอะไรนะมึงตี
กากกากกากเว้ยกากดิ
เออ
กากไง
เอากากเว้ย
จบข่าว
พ่อแม่มึงต้องภูมิใจ
เสื้อด้วย
ไปกันที่ข่าวต่อไปฮะมีการพบศพเด็กลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตอย่างไร้สาเหตุ
เฮ้ย
เฮ้ย ในห้องพักฮะหลังจากที่มีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้มีการทดสอบกล้องวงจรปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
เฮ้ย
พบว่ากองเชียร์รายนี้เนี่ยได้เดินทางไปดูบอลที่ลอนดอน
เฮ้ย
และต่อมาได้เที่ยวไนท์คลับแห่งหนึ่ง
ไปที่ไหนไปที่ไหนไปไหนขับไปที่ไหน
แถวลอนดอนฮะไปแถวลอนดอน
ไปแถวลอนดอนอ่ะโอเค
อ่าหลังจากนั้นตำรวจก็ได้เห็นว่า
ตำรวจชื่ออะไรตำรวจชื่ออะไร
นายสมเย็ด
สมเด็จอ้าวยังไงต่อ
อ่า ก็ได้ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็น
ก็วางปิดตอนนั้นถนนอะไรนะถนนอะไร
ลอดอมาเยส
เราเรามาเย็บเริ่มเริ่มเข็นเข้าล่างแล้ว
อ่าก็เห็นว่ากองเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยได้เข้าที่พักและ
ไปกันกี่คนไปกันกี่คน
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลยอ่ะโอเคอ่ะอยู่คนเดียว
อ่าอยู่คนเดียวในที่พัก และก็ได้พบว่ากลายเป็นศพในห้องพักนี้ครับ
เอ้าตายแล้ว
อ่าตายเลย
สมเย็ดเราเรามาเย็ดตายเลย
ตายเลยตายคารอดอมาเยสใช่ฮะท่านผู้ชมฮะ
โรงแรมอะไรที่พักโรงแรมอะไร
ชิบหายโฮเทลอ่า
ที่หมายโฮเทล
แล้วก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมจากหมอรอเดียโมนะฮะ
เฮ้ยหมออะไรนะ
แพทย์ รอเรียโมแพทย์หญิงของลิเวอร์พูลอ่า
รอ รอเรียโมเป็นแพทย์หญิงด้วย
เป็นแพทย์หญิงด้วย
รอคนมาเรียโมอ่าโอเค
อ่า และได้มีผลชันสูตรออกมาว่าภายในชั่วข้ามคืนอากาศนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันทำให้แฟนบอลรายนี้เนี่ยเสียชีวิตกระทันหันฮะเพราะปรับตัวไม่ทันจากร้อนๆอยู่เนี่ยกลายเป็นหนาว
เฮ้ย
เพราะลิเวอร์พูลอยู่จ่าฝูงฮะ
เฮ้ย
หนาวแบบไม่ทันตั้งตัว
เออ
แบบหนาวหนาวโว้ย
เอ อ
มาดูข่าวต่อไปฮะ
แฟนสิงห์บ่นไม่เลิกครับทีมอ่อนเพื่อนแฟนผีชวนเปลี่ยนเรื่องยังวนกลับมาบ่นใหม่สุดท้ายทนไม่ไหวโดนลุมตีด้วยขวดเบียร์เลือดนองเลยครับพี่น้องครับล่าสุดครับทราบสาเหตุว่าช่วงเกิดเหตุการณ์เนี่ยกลุ่มเพื่อนสี่คนนั่งดื่มจิบเบียร์กันสบายใจที่ห้องนะพี่น้องนะแต่ทั้งสี่คนแบ่งเป็นแฟนเชลซีหนึ่งคนแฟนแมนยูสองคนและแฟนอาร์เซนอลอีกหนึ่งคนพี่น้องครับจู่ๆครับคนเจ็บแฟนเชลซีเดินมาขอนั่งดื่มด้วยแต่คนเจ็บเนี่ยเป็นคนพูดมากโอ้ยพูดไปเรื่อยไม่รู้พูดอะไรอะพูดจังเลยอะพูดอะโอ้โหผลงานส้นตีนอะแม่เล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้ไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีในสคริปต์ไม่มีใน
เอาไม่มีนะ ซึ่งเมื่อพวกตนบอกว่าเชียร์แมนยูไนเต็ดคนเจ็บแฟนเชลซีก็เกทับว่าเชียร์ฝั่งตรงข้ามอ่อนกว่ากากกว่าไปดูเหตุการณ์กันครับ
เชลซีแม่งเหี้ย
เฮ้ย
แม่งเสริมทัพอย่างปังแต่ว่าเล่นอย่างสังคังไอ้สัตว์
เฮ้ยเป็นมึงก็เป็นบ้า
แม่งเล่นแม่ง เฮ้ยมึงอมลูกอมกับอะไรวะ ดูฟัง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 เสียงไอ้ตัวนี้ไหม
แกเดียวกันมึงเลยเว้ยเชื่อมลงดิ นี่
เออเวเสียงหล่อ
นี่โจดูดิมันเสียงคนนี้ดีสุดเลยไปลองดิ
กูทำไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรเสียงหล่อ
ที่เชลซีมันเฮี้ยพี่ทำไงอ่ะผมก็นักเลงเหมือนกันเชี่ยมันนักเลงไม่ไหวว่าเจอเงี้ยแม่งก็ซินเดอเรลล่าก็หวานแล้วอ่ะ
เออ อะไรวะ
แม่งเล่นเล่นอย่างเต็มพี่
อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยพวกกูแฟนแมนยูเว้ย
มันอยู่มันอยู่พ่อกูป่ะ
เออแฟนแมนยู
เออมันอยู่ใช่แม่กูไหม
แมนยูกับเชลซีใครแข็งกว่า
มันดูอันดับมันเฮี้ยกว่าอยู่แล้วเห็นไหมมันเห็นอันดับไหม
ก็กูบอกว่ากูเฮี้ยกว่า
มันจะไปเฮี้ยกว่าได้ไงอันดับอยู่ใต้อยู่ข้างล่างกว่า
ไอสัตว์มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอแล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
แล้วจะเอายังไงอะครับ มึงจะเอายังไง
อ่ะแล้วมึงเอาไงอ่ะ
มึงกับลูกพี่มึงมึงกล้าเปล่า
ก้มหัวลงเด็กเด็กไม่กล้าตบหัวมึงหรอก
มึงไม่กล้าหรอกนี่ลูกพี่มึงอะ
ไม่กล้าตบหัวมึงหรอกอ่ะมึงก้มมึงก้มดิอ่ะ
มึงกล้าป่ะนี่ลูกพี่มึงอะมึงเด็กอะมึงกล้าเปล่า
อ่ะมึงตบดิมึงตบดิ
มึงกล้าเปล่า
นี่นี่ไอ้เหี้ย
เฮียแม่งกล้าวะพี่
มึงก้มมาให้น้องกูเช็คดิอ่ะไอ้เหี้ยก้มมาดิ
เฮีย รายการ มึงไม่กล้าหรอกนี่ลูกพี่มึงอะ
ผมขอโทษละกัน โอ้โห
แต่พวกมึงอ่ะไม่กล้ากับลูกพี่มึงหรอกกูรู้ไอ้สัสใจมึงแม่งไม่ได้ถ้ามึงไม่กล้าเดี๋ยวมึงดูเพื่อนกู
ทำไมมึงเก่ามากเหรอมึงเก่ามึงตบมึงเก่ามึงเก่ามึงตบกู
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วใช่ไหม
มึงตบกู
ว่าเชลซ
กูบีอกมึงยิงกูไอ้เหลือง ไอ้เหลืองเพื่อนรักมึงเชียร์เชลซีกูเชียร์แมนยูตอนนี้ทีมมึงเหี้ยกว่ากูมึงระบายได้เลยตบกระบาลกูตบตบตบกระบาลกูกูบอกมึงตบตั้งแต่มึงไปเรียนช่างอ่ะมึงเคยแปรงฟันปะวะ ตบกู
มึงอย่าท้ากูนะ
มึงตบกู
มึงอย่าพูดนะเว้ยเชี่ยมึงพูดเองนะเว้ย
ตบกู
มึงพูดเองนะ
ไอ้เหลืองมึงตบกู เปลี่ยนบทได้เปล่า
ไอ้ลองลองสลับกันไหม
ลองสลับบทได้เปล่า
อ่ะลองสลับกัน
กูพูดย้ำกี่รอบแล้วว่าแมนยูแม่งกระจอกกว่ามึงยิงกูดิ
แต่กูกระจอกกว่ามึง
มึงยิงกู
มึงให้กูทำอะไร
มึงยิงก
กููไม่อยากทำมึง
มึงยิงกูสิ
กูไม่อยากทำมึง
กูบอกให้มึงยิงกู
กูไม่อยากทำมึง
ไอ้กูยิงมึงเอง เป็นบท
เออเออเออลองเล่นดูเออลองเล่นดู
ทีมกูจบไปเยอะ
ก็จริงแต่กูเหี้ยกว่า
ทีมกูจบกว่า
ทีมกูเหี้ยกว่า
โอ้ยอย่าให้กูพูด
ยิงกูดิมึงไม่พอใจมึงก็ตบกูดิมึงตบกู
อย่าท้ากู
ตบกู
อย่าท้ากู
กูบอกให้ตบกู
ทีมกูก็เฮี้ยกว่า ทีมกูเฮี้ยกว่า
ไอ้กระบอมบาน กูรู้แล้วที่มึงเหี้ยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าไปล้อเขานะครับคนแพ้ก็มีหัวใจ แต่ว่าเรื่องนี้ดีกว่าครับพี่น้อง
เรื่องนี้ก็คือ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มีสามรสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งและรสใหม่ล่าสุดครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายอร่อยนัวๆเน้นๆแค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบลงตัวเลยนะจ๊ะ
ว้าไปเลยครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาหรือว่าจะเดลิเวอรี่ผ่านแอปก็ได้นะครับ shop online ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมฮะติดตามกันได้ใหม่กับแจ๊ะสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ